เปิดออกมานะครับเป็น ปั๊มน้ำนะครับ spartan สิบสองนะครับ มีคอมเมนต์บอกว่า ไม่มีแรงนะครับ ดูสภาพเครื่องก็ใหม่ๆอยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง เปิดเครื่องดูก่อนครับว่ามัน ทำงานได้ไหมครับ ว่ามอเตอร์มันใช้งานได้ไหมครับ มอเตอร์ทำงานได้นะครับ ก็ถือว่าอาการไม่หนักนะครับถ้ามอเตอร์ยังทำงานได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป test กันนะครับโดยต่อน้ำเข้าระบบนะครับว่ามันเป็นยังไงครับผม นะครับหลังจากที่เรา รับเครื่องลูกค้าไว้เรา test มอเตอร์ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองน้ำกันนะครับว่า มันไม่แรงจริงไหมลูกค้าคอมเมนต์ว่า ในกล่องมาว่า ไม่มีแรงดันนะครับผม เดี๋ยวเราจะลอง test ดูครับว่าเป็นยังไง เปิดมอเตอร์นะครับต่อน้ำเข้าระบบ ไล่น้ำก่อน ให้น้ำเต็มระบบก่อนครับค่อยเปิดเครื่องนะครับ โอเคครับรู้แล้วครับ pressure pressure ขึ้นนะครับ pressure ขึ้นมาประมาณร้อยร้อยยี่สิบนะครับแต่แต่น้ำไม่แรงนะครับผม เราลองมาแกะดูครับว่าข้างในจะเป็นยังไง ครับหลังจากที่เรา test ดูแล้วนะครับ pressure ตัวนี้ขึ้นนะครับ แรงดันขึ้นแต่ว่าน้ำน้ำไม่ออกนะครับมันต้องมีอะไรสักอย่าง ไปตันทางน้ำนะครับหรือว่าวาล์วตัวใดตัวหนึ่งล็อกนะครับผม เดี๋ยวเราจะถอดตัว เสื้อปั๊ม เสื้อปั๊มบนนะครับ ออกมาดูว่ามีอะไรอยู่ ข้างในมีอะไรผิดปกติไหมครับ แต่ภาพรวมๆก็ อาการไม่หนักนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ห้านะครับ ถอดหัวปั๊มออกจะมี สี่ห้าตัวนะครับ นี่นะครับถอดถอดเซตปั๊มออกมานะครับ บางทีก็อาจจะมีพวกเศษ พวก คราบตะไคร่น้ำนะครับ ไป ตันวาล์วนะครับ มันก็ต้องถอดออกมาดูนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับผม ยกขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นชุดวาล์วนะครับ ชุดวาล์วตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าแรงดันมันได้ ที่มีปัญหาก็จะเป็นเช็ด นี้ครับผม เดี๋ยวจะลองถอดออกมาดูนะครับ ครับเราก็จะถอดชุด ถอดชุดนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดชุดปรับแรงดันออกนะครับ
บอกบอกเพิ่นว่าสมมุติว่าได้ของเดี๋ยวบ่ฝากของของบ่เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ครับชุดปรับแรงดัน ชุดปรับแรงดันก็ เป็นสนิมครับสนิมขึ้นนะครับ เหมือนกับว่า เวลากดลงไปไม่ลงนะครับผม ก็สนิมขึ้นนะครับจาก
แต่ว่าแบบนี้แบบนี้มันคือ ร้อยร้อยเก้าสิบแปดบาท
ไปก็จะเป็นชุดชุดวาล์วตัวนี้ครับถอดชุดวาล์วมาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวาล์วเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นวาล์ว สาม สำหรับการถอดวาล์วก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับสำหรับดึงวาล์วออกมานะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ออกมาก็เจอแล้วครับผม วาล์วหักครับนี่ เนี่ยมันขาดครับนี่ ปกติต้องเป็นอย่างนี้ครับผม เห็นไหมครับ นี่มันหักครับเดี๋ยวจะเอาเอามาดูตัวที่มัน ตัวที่มันดีนะครับผมนี้อันนี้รู้รู้นะครับว่ามันหักวาล์วตัวนี้ ตัวนึงนะครับ สาเหตุหนึ่ง ดูวาล์วตัวที่สอง อันนี้ตัววาล์วสร้างแรงดันเลยนะครับนี่ ที่สองหักครับ ดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามปกตินะครับไม่หัก ตัวที่สามปกติ แล้วมาดูวาล์วตัวนี้นะครับผม ชุดวาล์วตัวนี้จะมีอยู่หกตัวนะครับ มาดูวาล์วหน้าครับ ครับ
ว่าแล้วที่บ้านสิ สี่วันนี้ คลิปยังไม่บอกเป็นสัตว์ไง
สีใส่บอกของสีเลย
กูว่ากูนี่จัดคลิปเลยนะ
ครับก็
แต่ว่าเขายี่สิบสี่แล้วครับ
ดู วาล์วก็จะมีหกตัวนะครับผม
เกี่ยว
ก็ใช้เครื่องมือพิเศษดึงออกมานะครับผม จะเป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวเกี่ยวนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็ดีนะครับสภาพไม่เป็นไรครับ มันจะไม่ขาดไม่แตกไม่เสียหายนะครับข้างในก็สามารถโยกได้ครับสปริงไม่หัก สปริงไม่หัก ดีนะครับ ดูตัวที่ห้านะครับ
ของสุนาที่เราเนี่ยที่เขา
ตัวที่ห้าก็ สภาพดีนะครับผม ดูตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายก็สภาพดีนะครับ โดยรวม ก็สรุปว่า ถอดออกมามีผิดปกติก็คือวาล์วหักสองตัวนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ นะครับก็จะมีชุด ตัวนี้ก็จะเป็นทางน้ำออกนะครับตัวนี้ แล้วก็ถอดชุดตัวทางน้ำออกก่อนนะครับผม ถอดออกมาแล้ว มีเศษ มีเศษวาล์วหักนะครับติด เศษวาล์วหักนะครับติด เศษนี้ก็จะอุดอุดทางน้ำออกนะครับ ต้องไปเป่านะครับเอาทำความสะอาดนะครับ ดูนี่นะครับ ชุดแกนใบพัดนะครับผม นี่ก็จะมีเศษนะครับเศษตันเต็มเต็มเลยครับผม นี่ก็ต้องเป่าออกนะครับ นี่ก็จะเป็นสาเหตุนะครับที่ที่ ที่มันตันนะครับจะมีเศษ นี่ครับ เศษวาล์วหักนะครับมาติดอยู่แกนใบพัดนะครับ นะครับสรุปว่าเครื่องนี้ก็จะได้เปลี่ยน ชุดวาล์วสองตัวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเซตปั๊มนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบเลยครับเดี๋ยวเตรียมอะไรก่อนนะครับผม อ่ามาดูครับผม ก็ได้วาล์วนะครับสรุปว่าเราต้องเปลี่ยนสองตัวนะครับ สำหรับชุดเซตวาล์วนะครับมันก็จะมาพร้อมกับ O-ring นะครับ มาพร้อมกับ O-ring นะครับ O-ring ก็จะใส่นี่นะครับ นี่นะครับ O-ring นี่ครับ O-ring ใส่ แต่ว่าเราก็ต้องเอา O-ring O-ring เดิมนะครับออกข้างในมีสองตัวนะครับ จิ้มออก นี่ O-ring เดิม ก็เอา O-ring เอาชุดวาล์วใหม่ใส่เลย ก็กดลงไปให้สุดนะครับผม อืมสุดแล้วนะครับ ก็ ขันน็อตนะครับผม เพื่อความรวดเร็ว ไปก็จะเป็นชุดปรับแรงดันครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว stopper นะครับ ถ้าเราลงไม่สุดเราก็ขันลงให้สุดได้ อันนี้ ตัวปรับแรงดัน ตั้งได้ แล้วก็ ใส่ชุด วาล์วด้านหน้านะครับ สามตัวเหมือนกัน อันนี้แน่นเลย ต่อไปก็จะประกอบนะครับ จะประกอบ เห็นไหมครับ นี่ก็จะประกอบนะครับ ประกอบก็วางลงไปเลยครับ มันก็จะมีน็อตยาวสองตัว น็อตสั้นสามตัว ก็จะใช้ลูกบล็อกยิงเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูเลยครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเราไปลองน้ำเลยนะครับผม ซ้ำ นะครับ หลังจากที่เรา ทำการประกอบชุดวาล์ว เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราได้เปลี่ยนวาล์วไปสองตัวนะครับผม มีวาล์วตัวนี้มันหักนะครับสองตัว เราก็เปลี่ยนไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราลองเทสเลยครับว่าเป็นไงนะครับผม ก็เปิดเครื่องเลยครับ ก็แรงนะครับน้ำ ประมาณร้อยยี่สิบนะครับผม น้ำไหลกำลังนะครับ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สรุปว่าลูกค้าต้อง ได้เปลี่ยน วาล์วนะครับ สองตัวนะครับเราก็จะเสนอ ลูกค้าไปนะครับวาล์วสองตัวนี้ราคาประมาณ ประมาณร้อยร้อยยี่สิบครับผม ก็ลดให้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับวาล์วสองตัวนี้ ก็สำหรับท่านใดก็สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับ รีวิวการซ่อมเครื่องฉีดน้ำนะครับผมของ Spartan สิบแปดเอ Spartan สิบ สิบสองนะครับผมตัวนี้ ปัญหาก็คือแรงดันไม่มีนะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่อง เครื่องมือช่างนะครับผมขอนแก่นนะครับ เค เค ซี นะครับผม ก็มี ไอ ดี ไลน์ นะครับผม เค ที ดับเบิลยู ไลน์ หกพัน นะครับหรือว่าจะโทรมา ศูนย์สี่สาม สามศูนย์หก เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม